สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วจ้ะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วนะคะทุกคน ไลฟ์สดจ้ะไลฟ์สด ลูกค้ากำลังลงบางแล้ว ตอนนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ เหลือแค่นี้แล้วค่ะ ปกติก็ปลาหมึกหมดแล้วนะ แต่วันนี้ ลูกค้าไม่กินหนวดเลยค่ะ ลูกค้าไม่ใจดีเลย นวดดิฉันก็เรื่อยๆลูกชิ้นก็เหลือแค่นี้แล้วจ้า <coughs> นั่งไปเรื่อยๆก่อน
เก็บยัง
ฮะหมวกกันน็อก ยัง อีกแป๊บนึงก่อน
โอ้ยซื้อเบิดหลายแล้วดิ
<laughs> ไปตามหาเอา อาหารเปียกให้แมว คนตามหาก็ตามหาคน แมวก็วิ่งดุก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 อยู่ เหลือแค่นี้แล้วจ้า เหลือแค่นี้แล้วจ้า บางวันก็เหลือลูกชิ้นก็มาทำหาปลาหมึกนะทุกคน พอวันนี้ เหลือแต่หมึก ถามหาลูกชิ้น เพราะลูกชิ้นหมูหมดนะจ๊ะตอนนี้จะเหลือลูกชิ้นเนื้อ โอ้ย อืม เดินผ่านเลยกัน ร้อนมากอะทุกคน มันเหมือนที่ว่าฝนมันตกไปแป๊บหนึ่งฮะ แล้วมันก็อบอ้าวอะ มันเหมือนจะรอตกอีกระลอกนะคะ